สวัสดีกับตอนสายๆของประเทศเยอรมันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับผู้ดีเถื่อน ช่วงเวลาสายๆกับบรรยากาศอุณหภูมิติดลบแต่มีแสงแดดค่ะ มื้อนี้มีแดดท้องฟ้าปลอดโปร่ง หิมะก็ยังคงเหลือคือเก่า มื้อนี้ผู้ดีเถื่อนก็ออกมาเว้ามาฝอยแวะแวะคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เด้เนี่ยมื้อนี้สิพิเศษน้อยหนึ่ง มื้อนี้สิพิเศษหน่อยหนึ่ง ผู้ดีเถื่อนสิพาย่างบุ อันขี้ตกโลกหิมะนี่ไปพู้นไปบนภูเขาพู้น ไปบนภูเขาตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวผู้ดีเถื่อนสิไปนั่งเว้าฝอยแวะแวะให้ฟังมื้อนี้ผู้ดีเถื่อนมีเรื่องเว้าให้ฟัง ไปไปพี่น้องบ่ให้การเสียเวลา เตรียมกระต่าหมาก เตรียมสาดเตรียมหยังไปให้พร้อม ผู้ใดเคี้ยวหมากก็เอาหมากเอาพลูไป ไปนั่งกินหมากพูดกันอยู่พู้นเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปไปไปหลังจากที่เฮาหาที่ปูสาดได้ หาบ่อนปูสาดได้เหมาะเจาะแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแม่มันนี่ล่ะเฮา อื้อฮือเอานั่งนั่งนั่งลงนั่งลง ปูสาดแล้วก็นั่งลง อันนั่งแหย่ๆกันมาหยับมาหยับมา เจ้าหั่นละหยับมา เออนั่นน่ะหยับเอาหมู่หยับเอากัน โอ้ยเนาะ หั่นกะต่าหมากนั่นเอาวางไว้หั่นผู้ใดอยากเคี้ยวก็เคี้ยว บัดนี้ก็ตั้งใจฟังนั่งซื่อๆนั่งแหย่กันก็ได้ดอกอากาศมันหนาว อัน อันนางน้อยๆงามๆหั่นน่ะ อันเฮ็ดหน้าซิกงิกอยู่หั่นน่ะก็หยับมาให้หมู่นั่งนำแหน่เป็นหยัง เจ้าของอันนั่งอันที่กว้างที่อันเขอพะเลอพะง้าโอ้ยเนาะ จักแม่นบอกยากอีหลีอันเนาะ อันเด็กน้อยซุมนี่หยับเข้ามา เออนั่นน่ะหยับเอากันนี่เพิ่นนั่งนำเพิ่นแฮ่งมาทางไกล เอิ้นเอาเพิ่นนะพู้นน่ะเพิ่นย่างรวยๆมาอยู่พู้นน่ะเอิ้นเอาเพิ่นเอิ้นเอาเพิ่นเอิ้นเอาเถอะแม่เอิ้นเอาเถอะแม่โอ้ย เออเออบัดนี้หยับมานั่งลงแล้วบัดนี้ก็นั่งแล้วแล้วบัดนี้มาสิเว้าสู่ฟัง สิฝอยแวะแวะให้ฟังอยู่นี่ล่ะบัดทีนี้มา อัน ผู้ดีเถื่อนได้เกริ่นตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะคะเนาะว่าผู้ดีเถื่อนสิมาเว้าความประทับใจให้ฟัง ตอนนั้นตอนที่ผู้ดีเถื่อนรอวีซารอวีซายื่นเรื่องวีซาจากทางสถานทูตเนาะค่ะ ผู้ดีเถื่อนก็โอ้กดดันหลายๆอย่าง กดดันหลายๆอย่าง มารอวีซาอยู่กับพี่สาวอยู่ชลบุรีมาอาศัยอยู่นำเขา มาอาศัยอยู่ ว่าสิกลับบ้านก็จักสิกลับไปไสแหมพี่น้อง บ้านก็บ่มีอยู่อย่าว่าตั้งแต่อั่นผู้ดีเถื่อนบ่มีบ้านอยู่เลยพี่น้อง บ้านเลขที่ก็บ่มีอยู่ได้เอาอั่นชื่อเจ้าของเนี่ยไปอาศัยอั่นไปเข้าชื่อในทะเบียนบ้านหมู่ไว้จั่งค่อยได้เดินเรื่องมา โอ๊ยชีวิตผู้ดีเถื่อนน่ะถ้าสิเว้าน่ะยาวพี่น้องไปแสดงเป็นหนังเอาไปอั่นเฮ็ดเป็นละครเป็นหนังอั่นห้าสิบตอนก็บ่มีจบดอก อั่น ละครชีวิตของผู้ดีเถื่อนนั่น แต่ว่าก็ช่างเถาะเอาไว้ทีหลังเนาะค่ะเนาะ อืม เรามาเว้าเรื่อง อั่น ที่สิเว้า อั่น ให้ฟัง พอแต่ผู้ดีเถื่อนรอวีซาก็เลยได้มาอาศัยอยู่กับพี่สาวอยู่ชลบุรี พี่สาวเพิ่นก็มีอาชีพขายตำบักหุ่ง ขายลาบ ขายหยังนี่ล่ะค่ะ ขายหมูน้ำตก ขายตำบักหุ่ง ขายลูกชิ้น บ่ได้ร้านใหญ่ร้านโตดอกค่ะ แต่ว่าก็พอเลี้ยงตัวได้ บัดทีนี้ <coughs> มื้อนั้นมันเป็นมื้ออากาศปลอดโปร่ง อากาศร้อน บรรยากาศร้อนแรงค่ะพี่น้อง อั่น ร้านของ อั่น พี่สาวผู้ดีเถื่อนน่ะ แต่ก่อนนั่นอยู่ถนนบายพาสชลบุรีเด้อค่ะ อมตะถนนบายพาส อมตะชลบุรีนะคะ พี่สาวก็ไปเช่าหน้าร้านเขาเด้พี่น้อง หน้าตึกเขาอะ หน้าตึกซื่อซื่อเช่าหน้าตึก เท่อจกโลกที่เท่อฝ่ามือนี่ล่ะ เดือนละห้าพันพี่น้อง ค่าน้ำค่าไฟนี่บ่รวม บ่รวมเลย แต่ว่าพี่สาว อั่น ของผู้ดีเถื่อนเลาก็ เลาก็สู้ได้เนาะค่ะ เลาก็เฮ็ดมาได้ บัดทีนี้มื้อนั้นผู้ดีเถื่อนก็กำลังทอดลูกชิ้นทอดหยังอยู่ จั่งใดลูกค้าก็บ่มีเดะค่ะมื้อนั้นลูกค้าก็เป็นห่างห่าง จั่งใดมี อั่น บักหล้าน้อยน้อยนี่ล่ะ บักหล้าน้อยน้อยนี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอารูปให้เบิ่ง มันก็ย่าง อั่น หล้าก็ย่างข้ามทาง อั่น แนวถนนบายพาสมันเป็นถนนสี่เลนเนาะค่ะ เพิ่นก็แล่นข้ามทางงกๆมา แล่นข้ามมานี่เพิ่นก็ย่างเหลียวเบิ่งผู้ดีเถื่อนเดะ ผู้ดีเถื่อนก็กำลังทอดลูกชิ้นอยู่ก็เลยว่า เอ๊ะ อั่น บักอันนี้แหม มันเหลียวเบิ่งฉันเฮ็ดหยังวะ อิหยังประมาณนี้แหมค่ะ เงาะก็ย่างกายไปแล้วเดะพี่น้อง เงาะก็ถือถุงยาพายกระเป๋าย่างกายไปแล้วใส่กางเกงขาสั้น เงาะก็ย่างกายไปแล้วบัดนี้ พอแต่ อั่น ตรงข้ามกำแพงนั่น เพิ่นสิเป็น เป็นกำแพงตรงมุมนะค่ะ มันสิเป็นกำแพงเพิ่นก็ไปยืนจอบเบิ่งผู้ดีเถื่อนก็เลยว่า เฮ้ย เพิ่นมาจั่งใดไปจั่งใดคือ อั่น บ่แม่นสิเป็นโจรติว่าซั้น ก็เลย อั่น บ่กล้าบอกพี่สาวเดะ แต่ว่าพี่กับน้องก็รู้แล้วล่ะ ก็เหลียวเบิ่งตากัน ส่งซิกทางสายตาน่ะค่ะ ผู้ดีเถื่อนกับเอื้อยก็ดาย บัดนี้จักคราวหนึ่งเพิ่นก็ย่างกลับคืนมาเพิ่นว่า เอื้อย ผม อั่น ตกงานบ่มีเงินว่าซั้น ฮัลโหล พู้นน่ะ ผู้ดีเถื่อนน่ะ เว้อ ทักทายเขาพู้นเดะ อั่น ผู้ดีเถื่อนก็เลยถามว่าบักหล้า อั่น โตไปจั่งใดมาจั่งใด เพิ่นก็เลยว่าเอื้อย ผมขอกินข้าวแหน่ครับ ผมตกงานบ่มีเงิน ผมเพิ่งมาจากโรงบาล ผมไปนอนโรงบาลมาอยู่สามสี่คืน ผมบ่มีเงินจ่ายว่าซั้น แต่ว่าผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้ถามเดะค่ะว่าเธอคือได้ออกโรงบาล ถ้าว่าเธอบ่มีเงินอิหยังประมาณนี้ ตอนนั้นผู้ดีเถื่อนก็ ก็คิดในใจว่า เอ๊ะ น้องผู้นี้เพิ่นสิตั๋วเราบ่ประมาณนี้นะค่ะ ผู้ดีเถื่อนก็เลยบอกพี่สาวว่า เออ เอา เดี๋ยวเอื้อยเลี้ยงเอง อั่นบักหล้าอยากกินหยังสั่งเลยบัดนี้พี่สาวผู้ดีเถื่อนก็ เพิ่นก็เลยว่าตำบักหุ่งกับต้มบ่ล่ะว่าซั้นผู้ดีเถื่อนก็เลยว่าเออเฮ็ดอั่นเฮ็ดให้เพิ่นซะเอื้อยเดี๋ยวอั่นเดี๋ยวอั่นเดี๋ยวข้อยสิจ่ายเงินเองเดี๋ยวจ่ายเงินให้เจ้าเองพี่สาวว่าเฮ้ยเจ้าจะมาหาเว้าแบบนี้หลายฉันบ่มักว่าซั้น ก็เลยได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินมีต้มแซ่บมีตำบักหุ่งมีลาบมีน้ำตก ให้แหมค่ะ กับทอดลูกชิ้นให้กับข้าวเหนียว อันตอนที่เอาไปให้บักหลาเนี่ยมันว่าเอื้อยผมผมขอแค่ข้าวกับอันน้ำน้ำมันต้มซุปก็พอบ่ต้องเอาตอนให้ผมหลายว่าซั่นเงาะเว้าแล้วเงาะก็สิให้เงาะย้านคือสิคิดว่าผู้ดีเทื่อนสิเก็บเงินประมาณนี้นะผู้ดีเทื่อนก็เลยว่ากินโลดบักหลากินโลดกินให้มันอิ่มก็เลยได้นั่งอั่นพูดจาปราศรัยได้ถามกันกับอั่น กับเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาจากศรีสะเกษ ตกงานมาหาเงินบัดนี้เจ้าเฒ่าแก่โกงว่าซั่น เออผู้ดีเทื่อนก็เลยว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะล่ะอั่น ก็ได้ถามกันนี่ล่ะค่ะก็ถามกันมันก็ว่าอั่นบักหลานั่นมันก็ว่าอั่น ผมบ่มีเงินผมหิวข้าวแรงเอื้อยเพราะอั่น ผู้ดีเทื่อนก็ถามเดะค่ะว่า บักหลาอั่น มาแบบนี้ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบ่มันก็เหลียวอั่นบักหลาน่ะมันก็เหลียวเบิ่งหน้าผู้ดีเถื่อนแหมค่ะเงาะก็อั่น จั่งใดล่ะ เงาะก็อั่นน้ำตาหงหน่วยแหมพี่น้องเงาะก็น้ำตาหงหน่วย บัดนี้อั่น ก็ว่าบ่ดอกครับเอื้อยผมบ่ยุ่งดอกครับเรื่องซั้นแต่ข้าวกินผมก็บ่มีเงินสิซื้อกินผมสิเอาเงินไส ไปจ่ายกับของแนวนั้นว่าซั้นผู้ดีเถื่อนได้ยินแล้วผู้ดีอุ๊ยตำหัวใจผู้ดีเถื่อนเลยแหมพี่น้องผู้ดีเถื่อนประทับใจประทับใจในการที่ น้องคนนั้นเพิ่นบ่มีแล้วเพิ่นเจียมแหมพี่น้องนี่ล่ะโอ๊ยผู้ดีเถื่อนมักคักผู้ดีเถื่อนก็เฮ็ดให้เต็มที่ ให้กินเต็มที่ บัดทีนี้ พอแต่ได้กิน เว้ากันแล้วพูดจาปราศรัยกันแล้ว เป็นผู้ใดล่ะคือ ฮัลโหล ว่างหั้นนี่อั่นผู้บ่าวถามทางว่าฉันสิไปทางนี้ฉันสิไปได้จั่งใดผู้ดีเทื่อนก็เลยตอบว่าโอ๊ยฉันบ่รู้ดอก อั่นฉันก็เพิ่งมาใหม่คือกัน อั่นเธอก็อั่นย่างอั่นขี่รถไปนี่ล่ะไปโลดว่าซั้นย่างตรงไปกิ่งดิ่งนี่ไปถามเอาเด้ออั่นอ่านป้ายอ่านหยังไปพู้นน่ะผู้ดีเถื่อน บัดทีนี้ <coughs> ผู้ดีเถื่อนก็เลยได้ถามเงาะ เงาะก็ว่าอั่นเงาะมาก่อสร้าง เงาะมาก่อสร้างเนาะค่ะบัดนี้ถูกเถ้าแก่โกง บ่มีเงิน บ่มีเงินบ่มีหยัง ผู้ดีเถื่อนก็เลยว่าล่ะ อั่นโตสิไปไสบัดนี้ผมก็บ่รู้ครับผมว่าสิย่างอั่น ผมว่าสิย่างอั่น นำทางไปอั่น ไปหาหมู่ว่าซั้นหมู่จากหมู่บ้านเดียวกัน หมู่จากหมู่บ้านเดียวกันเขามาเฮ็ดงานอยู่อั่น อยู่บายพาสอยู่อมตะว่าซั้น เอ้า ผู้ดีเถื่อนก็เลยว่าเอ้าแล้วบักหล้าคือบ่อั่น บักหล้าคือบ่อั่นขี่รถไป ผมบ่มีเงินแหมเอื้อยว่าซั้น ผู้ดีเถื่อนก็คิดเดะ เอ้า บ่แม่นเขาสิตั๋วเอาเงินฉันติ ผู้ดีเถื่อนก็เลยเอาเงินให้สามร้อยยัดใส่มือ ผู้ดีเถื่อนก็เลยว่าหล้า เอื้อยก็ขายของบ่ได้หลายดอก แต่ละมื้อเอื้อยก็พอได้กิน เอื้อยก็มีภาระหลาย แต่ว่าเงินสามร้อยนี่ เงินสามร้อยนี่ มันถามว่ามัน มันน้อยบ่ มันก็บ่น้อย ถามว่ามันหลายบ่ มันก็บ่หลาย บักหล้าเอาไปเด้อ คือมื้อนั้นขายของก็ ก็บ่ได้หลายเดะค่ะ กำไรก็ยังบ่ทันได้ได้เลย เงินสามร้อยนั่นก็เลยป้อม นั่นผู้ดีเถื่อนสิให้แหม <laughs> ก็เลยป้อมยัด ยัดใส่มือให้บักอันนั้นล่ะ ให้บักหล้านั่นล่ะ พี่น้องว่าจั่งใด พี่น้องว่าผิดคาดบ่ พี่น้องว่า อั่น ผิดคาดว่าน้องคนนั้นสิฟ้าวเอารึว่าจั่งใด เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน อี พี นี้เอาไว้ซะก่อน แล้วพอดีต่อ อั่น เทื่อนสิต่อ อี พี ที่สองเนาะค่ะเนาะ อั่น ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม เข้ามานั่งฟังเอาซะจน อั่น ผู้ดีเทื่อนก็เว้าแวะแวะแต่ปานนั้นก็ทนฟัง ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ ขอบคุณหลายหลาย เดี๋ยวเราไปต่อ อี พี ที่สองกันเนาะค่ะเนาะ